ถ่ายตรงศาลาหน่อยก็ได้
เอาเลยนะ
ถ่ายตรงศาลาหน่อยก็ได้
ท่านผู้ชมคะขณะนี้คณะของเรานะคะได้ขึ้นมาถึงบนดอยณวัดดอยป่าแป๋แล้วนะคะอีกสักครู่ เราจะตั้งขบวนแห่ผ้าป่าสามัคคีนะคะของพวกเราเชิญท่านชมทัศนียภาพรอบๆบนดอยณวัดป่าแป๋นี้ก่อนนะคะ บนดอยวัดป่าแป๋นี้นะคะจะประกอบด้วย ศาลาสองส่วนคือเมื่อขึ้นมาถึงบนดอยนะคะเราจะพบศาลาหลังแรก อันนี้คือศาลาหลังแรกนะคะ ศาลาหลังแรกอันนี้เราจะใช้ประกอบศาสนกิจต่างๆนะคะ ถัดจากศาลาหลังแรกจะประกอบด้วยสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะมีโรงครัวมีเรือนที่พักสำหรับฆราวาสนะคะเมื่อเราเดินทางขึ้นมาบนดอยนะคะ การขึ้นบนดอยนะคะเราสามารถขึ้นได้สองทางค่ะ บนดอยด้านบนจะมีศาลาหลังใหญ่เราใช้เป็นที่ประกอบศาสนกิจในวันสำคัญสำคัญนะคะจะมีชาวบ้าน มาร่วมพิธีนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้น ถ่ายศาลาก่อนก็ได้ ไม่ต้องหลบแล้วค่ะ
สวยนักไม่อยากให้ติด ดูตากล้อง ตั้งตา ซูมเข้ามา แต่ขี้เหร่ขี้เหร่ติดได้
ถ่ายภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว
ภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหวคะ
เคลื่อนไหว
วิดีโอไง
รู้สึกสาวๆถ่ายนานอย่างนะ ที่หนุ่มๆแม่งแป๊ดดิ
ได้ค่ะ
สาวไปวางลงกัน